บรรยากาศพี่น้องชาวบ้านคำคานาตาลนะครับ ตำบลนาตาลอำเภอเต่างอยนะครับลงป่าครับหวยยังก็หวยกกม่วงเนาะ อันที่เขาเจ้าบ่ยกนี่คือบ่อย่างนะครับมันยังบ่มีป่าเลย <laughs> นี่ครับเอายกแล้วยกแล้วยกแล้ว เดี๋ยวได้ได้บ่ตุ้ยนะครับปลาใหญ่ อ่าน ได้บักหอยหน่วยหนึง มันยังบ่แตกยังบ่แตก เอานี่ใกล้ๆนี่รุ่นทำแม่ใกล้นี่ อยู่โฮมพร้อมแม่โอ้ได้การครับ ได้แต่บักหอยกับปลาซิว ปลาดุกหลายๆไปใส่บ่ปลาดุกหลายๆ โอ้ เมื่อกี้มันบ่อนอยู่อยู่นี่นะ หาจักปลาอย่างเลยเบิ่งบ่เป็น โอ้บรรยากาศพี่น้องเฮานะครับ ยอดสะดุ้ง อ่าผู้ใดได้ปลาตะเพียนใหญ่ โอ้ไปบ่ได้แล้วมันไก่ทายบ่ทัน อ้อน ปลายังกันนะ ปลายังกันนะบ่อนนะ ปลาขาวบ่ ฮะไป ปลายังครับ ย่อบ่ได้ย่อบ่บ่เห็นบ่เห็น อ่าแม่นีครับแม่นีของเราตอนนี้
โอ้ยยังบ่มีปลาจับ
มันยังบ่ลอยผ่านมาเดี๋ยวมันเมื่อยก่อน <laughs> ที่ไกลกับวานอยู่น้ำมือนี่แล้วก็ได้กินอยู่เด้อน้ำมือ นี่เดี๋ยวบ้อนตลอดหนาสะดุ้งเอาไหมครับนี่ บ้อนเขาหรือบ้อนออกน่าจะบ้อนเขานะ สะดุ้งบ่ฮอดมัน ตั้งลงไปอีกบ่ได้บ่
มันเลิกแล้วค่อยลงไปแล้วมันเลิก
บ่น้ำมันบ่แห้งเนาะ
ปีมาเทียบเท่า มันชงส่งก็ขึ้น
ปิงโอ้บ่แนบเหยืองเนี่ยมัน อืม อ่านมุดแล้วพุ่น โอ้รุ่นเพิ่นขับขาสีปังงางแล้วพุ่น ปลาคอใหญ่บ่เนาะ
เดียวเบิ่งไปก็ยังบ่พอไปแต่ซื้อ
พอล็อกบ่ <coughs> เป็นได้ครับผลงานเป็นได้โซ่แน่โซ่แน่ อ๋อตัวใดการได้การตัวนี้ เอาขี้ตมโอบจะน้อยละ ใส่เตาไฟเลยครับพ่อนี่ คักปันหยัง ผมลงทางผิดว่าจากผมมาทางไหนเมื่อกี้ ผมไปลงทางผม จำทางลงบ่ได้เดี๋ยวไปอ้อมไปเฮือนผู้ใหญ่พุ่นน่ะ อืม
หาบอลนี่ละลุงแจ๊คเอาแหมานี่
เออบ้อนอยู่เรื่อยจังนี่ มาจักปลาหยัง ว่าลางคนเบิ่งบ่เป็นเนาะ เอานี่ถือแล้วแม่นี่โดดจัดลงกิน รอดบ่เอาปลาใหญ่ที่สุดในโลก ปลาคาบของพี่น้อง
เงี้ยที่ได้ผมมันเป็นปลาชิว
เป็นปลาซิวในทางหลังทางนี้มันบ่มา
ความมามึงค่ะ
พ่อใหญ่อันไปใส่น้องพ่อใหญ่
กูไปพยานมันมาทางนี้ แง่น
บรรยากาศดีๆครับ
สิบบาทแล้วปลาซิว ว้าวปลากระป๋อง
<laughs>
สิบบาท
เอ้ยบอลแล้วแม่นี่เอาแม่แม่นี่มันบอลแล้วนี่ มันสิเข้าสะดุ้งบ่ มีโอกาสอยู่คันมันมาทางหน้านี่เข้าเด้ อันยามันกลับหลังอ่าเดี๋ยวหันแม่เดี๋ยวหันเข้าเด้ ปลาเสื่อมปลาเสื่อมพี่น้อง
ปลาเชื่อม
อ่าบอลใส่สะดุ้งมันบ่เหลือละ
สงสัยมันตาบอด
อ่านดองไปทางหลังแม่นี่นั่น
อ๋อหนังมันเหยียบ
เออ อ๋อสองแล้วบอกผลงานฮะ เอาอีกพ่อชมโชว์อีกนะโชว์อีกนะ ปลา ตัวปลาดุกบ่ เออแน่นอนแน่นอน ฝีมือ ครับ แต่สร้างผู้นี้ปนแสบนี่นี่นี่เอาแม่พ่อนี่เอาแม่นี่ โอ้บอลใหญ่ตัวนี้ เอาแม่เอาแม่ เอาละโอ้ยบ่อยากฮอดปานไหนบอกถึงจังไหนผมก็เบิ่งบ่เป็นว่ามันไปทางไหน เอาเห็นปลาบอนฉีขึ้นแล้วเด้อคึกขึ้นแล้วอีกเอาอีกสาม อีกจักหน่อยไทยจักหน่อยไทยจักหน่อย ไอ เอาไหมพ่อไหม ผมว่าบ่อยากถึงกินนี่เอาสับลงไป แต่ผมเบิ่งบ่เป็นหรอกว่ามันไปทางไหน น่าสะดุ้งนี่ละ ยอดเยี่ยมเลยเออคักบาดนี้ กันอยู่หมองเก่าแล้วได้เรื่องละ
ปลาออกจากสะดุ้งเนาะ ปลาออกจาก
<laughs> ทำแม่
โอ้ยนางโลเอ้ยปะลูกเข่งเอาจะลุงป้าจะลุงลูกเข่ง
<laughs>
แต่นี้ก็ยังบ่ได้อยู่เสิร์ชจะว่าหลายความนะ
เว้ย คนเอ้ยคนรู้แล้ว
แม่เฒ่าผมหลดบ่ได้แล้วครับพอเสิร์ชได้ผู้เหมือน เออแล้วละ อ่านได้แล้วแม่ปลาหยังปลาหยัง ปลาขาวโอ้ฝีมือฝีมือ
จับมันนั่งตำมันนี่ยังบ่ได้พอกินอยู่ มานั่งทัก
บัดสุดท้ายเลย จกปลารถดิ นะสองพื้นนี่แหละจักสีเข่าของไผ <laughs>
ที่ ที่ ขายให้กูเด้อ ขายให้กูเด้อปลาดุก เขาแจวเอาเนาะ
นะ น่าสิมีทุกอาทิตย์อะเนาะบัดนี้เนาะ เริ่มห่วยนี้แล้ว เฮ้ บ่อยู่ไสครับ โอ้สิบ่ได้เมื่อนะคันมีก็สิบ่ได้เมื่อ เออ บ่ได้ก็ตามผมน่ะมักไป ได้บักใหญ่ๆแน่ล่ะบ่ครับมื้อนี้ ยังบ่ได้ก็สั่งเอาโต๊ะ
อันบ่แม่น
คอล็อกกันแล้ว
อย่างย่อยอย่างน้อย
พอดีพอดีพอดีแกงใส่ผักชีด้วยนะ
โอ้ยบ่สู้หัวหน้า เออบ่สู้หรอก ตะพังอะไร
บ่
ขึ้นตะพังมาบาดนี้
<laughs>
โอ้ยก็คว้างอยู่ตะพังอยู่ลงไป
เออมันแตกดีเด้ระบายแล้วไปแตก้ดี
อู ลงไปงมเกิดพ่อมนัด บ่บ่แท้ บ่แช่ของอีก บ่ แช่บ่หยังเสียแห้งเมื่อพร้อมบ่
ตากแห้งไว้โตเลย
เออ โอ้ ถ้าตากแห้งไปในตัวก็ต้อง มีเกลือมาใส่พร้อมได้
มา
ไปใส่
อยู่ในน้ำมันอุ่นนะผมก็ได้ลงไปอยู่ในน้ำมันอุ่น
โอ้ย อารมณ์เบอร์แปดปานนี้ฮีบูตรงนี้
มันครับ
ตายทันพับ
ปับปับที่
โอ้
กันขึ้นมาผัดหนาว น้ำมัน น้ำมันหลายกว่าปีกายนี่บ่ เบิ่งคือจะซ้ำเก่าบ่พอ
บ่หลาย
เนาะ
กายเพียงฮะลูกค้านะ
ห้ากันนั่นนะผมจำได้ห้า
กายนี่ดอก
บ่
เพียงน้ำเพียงรถกายนี่มัน
อ่าลูกผมก็คือแล่นลงมาคือ อ่อน โอ้เดี๋ยวเบิ่งน้ำแน่โอ้อย่าเพิ่งเอาเด้ออย่าเพิ่งเอาเด้อ ถ่ายน้ำแน่โอ้ปลาปลาหยังปลาหยัง โอ้
ปลาตะเพียนโอเปปลาโถด
ปลา ปลาสูตรบ่แม่ ครับ โอ้สุดยอดครับเพิ่นได้ปลาสูตรแล้วครับ โอเคครับขอบคุณหลายๆที่รับชมรับฟังนะครับเด้อผมสิไปวานแล้วบัดนี้ เห็นแม่เพิ่นได้ปลาแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับขอบคุณครับ
ผู้ใหญ่นอนอุ้มโดน ก็รู้แต่เนาะมึงมาเตาะ